สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีวันนี้ผมจะมาแนะนำแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 12 โวลต์ 100 แอมป์อยู่ในกล่อง power box กันน้ำกันกระแทกตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็ สวยๆกันเลยทีเดียวเสร็จเรียบร้อย 100% นะครับพร้อมส่งท่านลูกค้าเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปรีวิวให้เพื่อนๆที่สนใจได้รับชมกันก่อนนะครับซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่ในกล่อง power box ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับงานอะไรเอาไปใช้อะไรได้บ้างก็ใช้ได้แบบแบตเตอรี่ทั่วไปเลยนะครับโดยจะมีขั้วบวกขั้วลบเหมือนแบตเตอรี่ทั่วไปเลยนะครับเราก็เอา2ขั้วนี้เอาไปต่อใช้งานกับอินเวอร์เตอร์หรือจะเอาไปใช้งานกับโหลดต่างๆต่อใช้งานได้เลยนะครับ แดงบวกดำลบนะครับมีตัวบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับว่าอยู่เท่าไหร่ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เราจะมีช่อง ชาร์จกับไฟบ้านให้ด้วยกรณีที่ใครเอาไปแคมปิ้งไม่ได้ใช้ในงานโซลาร์เซลล์หรือไม่ได้ใช้ใน ระบบอื่นในการชาร์จอยากชาร์จกับไฟบ้านเราก็มีช่องต่อให้กับ อะแดปเตอร์ที่ชาร์จไฟกับไฟบ้านตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ ระบบโซลาร์เซลล์ในการชาร์จนะครับก็ชาร์จต่อที่ขั้วบวกลบตัวนี้ได้นะครับ ชาร์จและใช้ในขั้วเดียวกันนะครับต่อไปก็จะเป็นช่องUSB 5 โวลต์นะครับสำหรับชาร์จมือถืออุปกรณ์ USB ต่างๆเราก็ชาร์จที่ตัวนี้ได้เลยแล้วก็ช่องแจ็ค DC นะครับ DC output อันนี้ก็เอาไปต่อกับโหลดที่เป็นพัดลมหลอดไฟได้เช่นกันนะครับซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับสามารถยกเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆเลยจะมีหูหิ้วด้านข้างเนี่ยครับ หิ้วเคลื่อนย้ายได้สะดวกเห็นไหมครับนี่ แข็งแรงทนทานนะครับกล่องนี้ก็เป็นพลาสติกเกรด A อย่างดีนะครับแน่นหนาทนทานเลยดูข้างๆนะครับคู่มืออยู่ด้านหลังนะครับผลิตใหม่ภายในเดือนนี้เลยนะครับไม่ใช่แบตเตอรี่ค้างสต็อกแบตเตอรี่ด้านในก็เป็นแบตเตอรี่ มือหนึ่งเกรด A นะครับซึ่ง การเอาไปใช้งานเนี่ยก็ใช้ได้หลากหลายเลยไม่ใช่ว่าจะเป็นงานโซลาร์เซลล์เอาไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นอนไร่นอนนานอนสวนนะครับหรือแม้กระทั่งเอาไปแคมปิ้งสายแคมปิ้งนอนอุทยานไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีไฟในการชาร์จแบตเตอรี่ก็เอาแบตเตอรี่ตัวนี้ไปได้เหมาะสมมากเพราะว่ามันเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะเพราะว่ามัน มีหูหิ้วเนาะแล้วก็มันแบบ ไม่เปลือยอ่ะก็คือแบบว่ามีเคสกันกระแทกได้ระดับหนึ่งกันน้ำกันละอองฝน ได้แต่ห้ามจุ่มน้ำอย่างเดียวนะครับแล้วก็ สายขายของตลาดนัดไม่มีไฟฟ้าใช้ อยากใช้ไฟเอาไว้ขายของไฟแสงสว่างพวกเครื่องปั่นผลไม้เครื่องชงกาแฟตู้เย็นมินิอะไรต่างๆใช้งานได้เลยต่อกับอินเวอร์เตอร์ที่ขั้วบวกขั้วลบตัวนี้แล้วก็เอาไปใช้ขายของตลาดนัดก็ได้ อันนี้คืออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นขนาด 12 โวลต์ 200 แอมป์อันนี้ลูกค้าเอาไปใช้กับรถ food truck นะครับ ขายของตลาดนัด ก็เดี๋ยวรีวิวรวมให้ดูอีกทีนะครับ เอาเน้นตัว 12 โวลต์ 100 แอมป์ตัวนี้ก่อนนะครับ หรือใครจะเอาไปใช้กับ มอเตอร์ไกด์ใครเล่นเรือนะครับ เล่นเรือตกปลาเป็นมอเตอร์สำหรับ ขับเคลื่อนเรือเนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เอาไปใช้ใน งานกีฬาในน้ำครับที่ใช้มอเตอร์เนี่ย ก็มีคนหรือลูกค้าอุดหนุนไปค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับ อันนี้เขาบอกว่าอยู่ได้เกือบ 2 วันจากลูกค้าที่เคยรีวิวให้เนาะก็มี บางท่านก็เลือกขนาด 100 แอมป์บางท่านก็เลือก 150 แอมป์แล้วแต่กำลังวัตต์ของมอเตอร์ไกด์นะครับ ซึ่งซื้อไปแล้วคุ้มค่ามากแล้วนะครับ ใช้ได้ หลายๆงานเลย เราต้องประยุกต์เอานะครับ ให้คุ้มค่า กับเงินที่เสียไปนะครับ แล้วก็สำหรับการชาร์จเนี่ย เราสามารถชาร์จได้ 3 ระบบเนาะก็คือเราสามารถชาร์จกับไฟบ้านก็ได้ต่อที่ช่องนี้โดยที่จะต้องมีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ที่ชาร์จไฟ ที่ชาร์จไฟกับไฟบ้านต่อกับเต้ารับไฟบ้าน AC 220 โวลต์เราก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ได้ อันนี้ชาร์จระบบที่ 1 นะครับ ระบบที่ 2 ชาร์จผ่านแผงโซลาร์เซลล์โดยมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว หรือลูกค้าจะซื้อเพิ่ม หรือถ้าใครไม่มีก็ติดต่อครบชุดที่ผมก็ได้นะครับ ก็คือมีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ต่อผ่าน control charger แล้วก็ ออกจาก control charger มาเข้าขั้วบวกลบเนี่ย ก็จะชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ได้เนี่ยเป็นระบบที่2นะครับ ส่วนระบบที่ 3 เราสามารถชาร์จกับช่องจุดบุหรี่รถยนต์ก็ได้ ต่อเข้าตรงแจ็ค DC ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะดึงมาจากที่ชาร์จ หรือไดชาร์จรถยนต์ก็ได้นะครับ เข้าขั้วบวกขั้วลบตรงนี้ก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้เหมือนกันตอนกรณีที่เราเดินทางนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นรถ food truck ก็แนะนำให้ มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคา แล้วก็ต่อผ่าน control charger แล้วเข้าที่ขั้วบวกขั้วลบตัวนี้ก็จะดีนะครับ เราจะได้ใช้ไฟได้ตลอดต่อเนื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู มิติด้านบนนะครับ ที่ด้ามจับ เอ้ยไม่ใช่ที่หูจับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนี่ยนะสามารถเปิดดูด้านในได้นะครับ ดูด้านข้างเห็นไหมพลาสติกแข็งแรงทนทาน ดูด้านท้ายดู นี่ก็จะมีคู่มือ manual ให้นะครับ ก็จะมีบอกว่าเป็นแบตเตอรี่แรงดันชาร์จ 12.8 แรงดันชาร์จ ไม่ใช่ 12.8 นะครับ อันนี้แรงดันnominal voltage นะครับ ที่ใช้ก็คือ 12.8 โวลต์ ขนาดแบตเตอรี่ก็คือความจุ 100 แอมป์นะครับ แต่แรงดันชาร์จเนี่ย เราสามารถชาร์จได้สูงสุดถึง 14.6 โวลต์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครเอาไปชาร์จด้วยระบบโซลาร์เซลล์ก็แนะนำไม่เกิน แรงกระแสชาร์จไม่เกิน 20 แอมป์นะครับ ต้องผ่าน control charger เท่านั้นนะครับ อย่าต่อจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็อย่าชาร์จ กระแสที่เกินไปกว่าที่เรา กำหนดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมและบวมได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวจะวัด diameter ให้ดูนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับส่วนน้ำหนักตัวเนี้ยก็จะตกอยู่ประมาณ8กิโล8ถึง 8.5 กิโลนะครับหนักมากๆหนักพอสมควร เพราะว่าแบตเตอรี่เราเป็นแบตเตอรี่ อย่างดีเกรด A เนาะถ้าเกิดว่าน้ำหนักเบาเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วหลอกลวงแน่นอนอันนี้คือแบบของเราแท้ๆแน่นอนเลยนะครับ ความกว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ23เซนติเมตรครับส่วนความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ35เซนติเมตรครับ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ19เซนติเมตรครับวัดแรงดันแบตเตอรี่นะขนาดนี้ให้ดูนะครับก็ใช้มิเตอร์จิ้มที่ขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่เนาะ แรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่ 13.36 โวลต์นะครับเนื่องจากว่าผมชาร์จให้ไปบางส่วนแล้วเนาะก็มันมีแรงดันไปถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้าก็ ชาร์จอีกทีก็ได้นะครับ ลืมบอกไปสำหรับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 100 แอมป์ชุดนี้นะครับลูกค้าเอาไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับเอาไปนอนสวนซึ่งก็ ลูกค้ามีอินเวอร์เตอร์มี charger รอไว้แล้วนะครับแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์รอแล้วก็รอแบตเตอรี่จากผมอย่างเดียวนะครับต่อไปมาดูด้านในกันเลยดีกว่าด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะให้เพื่อนๆดูไส้ในเลยจะได้ไม่จกตากันว่าข้างในเป็นยังไงนี่ด้านในก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 3.2 โวลต์ 100 แอมป์ 4 ก้อนอนุกรมกันนะครับแล้วก็แพ็ค PVC หุ้ม ฉนวนอย่างดีนะครับแล้วก็ติดตั้งตัว BMS อย่างดีในตัวนะครับ แล้วก็เราจะมีฟองน้ำที่เห็นดำๆตัวนี้นะครับก็คือฟองน้ำกันกระแทกเพราะว่า กล่องมันใหญ่กว่าตัวแบตเตอรี่เนาะฉะนั้นเวลาเราเคลื่อนย้ายเนี่ยเดี๋ยวเวลาพกพาไปไหนอย่างเงี้ยมันอาจจะ เคลื่อนขยับเขยื้อนแล้วมันทำให้แบตเตอรี่เนี่ยแตกเสียหายได้ฉะนั้นผมก็เลยมี ฟองน้ำรองข้างๆรอบเลยนะเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่ตัวเนี้ยมันเคลื่อน แล้วก็ตัว สายไฟนะครับก็มี ขนาดเส้นใหญ่รองรับกระแสที่ใช้งานได้นะครับแน่นหนาดู มีช่องว่างเหลือนะครับถ้าท่านใดต้องการเอาไปโมติดตั้งพวก จุดชาร์จจุด ต่อนู่นนี่นั่นเพิ่มเนี่ยก็สามารถซื้อมาเพิ่มได้นะเพราะว่ายังมีช่องว่างเหลืออยู่จุดต่อไฟต่างๆพวกเป็นแจ็ค USB เพิ่มเนี่ยหรือ แจ็ค DC เพิ่ม กรณีอยากต่อเยอะๆอย่างเงี้ยก็ ใส่ไปได้นะครับหาที่ใส่ยังพอมีว่างครับแต่อันนี้ผมใส่ให้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ ที่ใช้งานได้จริงๆไปก่อนนะครับถ้าลูกค้าเพิ่มใดๆก็สามารถเพิ่มภายในกล่องนี้ได้อีกก็ต่อมาจากขั้วบวกขั้วลบตรงนี้นะครับนี่ขั้วบวกขั้วลบสายไฟเส้นใหญ่ โอเคประมาณนี้ด้านในเพื่อนๆเห็นแล้วก็ นะครับ ก็จะได้รู้ว่าเราไม่จกตาไม่ได้ใส่ก้อนหินอยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือแบบของแท้แน่นอนนะครับ ใช้งานได้รับประกัน 1 ปีเต็มมีปัญหาติดต่อที่ผมได้เลยนะครับ ถ้าเรา ดูแลรักษาดีแล้วก็แบบใช้งานถูกวิธีเนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยอยู่กับเรานานแน่นอนเกิน 5 ปีแน่นอน เพราะว่า cycle ของเขาเนี่ยมันเยอะกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกรดหรือแบตเตอรี่เจลเนาะฉะนั้นข้อห้าม 3 อย่างที่ผมจะห้ามท่านลูกค้าก็คือ เพื่อที่จะให้ใช้แบตเตอรี่ได้นานๆก็คือข้อที่ 1 เลยห้ามชาร์จเกิน ห้ามชาร์จเกิน แล้วก็ข้อที่ 2 ห้ามใช้เกิน ใช้เกินในที่นี้ก็คือห้ามดึงกระแสเยอะเกินไปเอาไปจ่ายโหลดสูงๆเนี่ยไม่ควรนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือห้ามขั้วบวกขั้วลบช็อตกัน ข้อที่ 4 ข้อห้ามอีกข้อหนึ่งเลย อันนี้ก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ห้ามเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ไปกระแทกหรือโดนอะไรก็ตามที่ทำให้มันแตกหรือมันเสียหาย อันนี้แบตเตอรี่ก็จะเสียเร็วและเป็นอันตรายด้วย ฉะนั้น ข้อห้าม 4 ข้อเนี่ยห้ามชาร์จและห้ามใช้เกิน ห้าม ทำขั้วบวกขั้วลบช็อตแล้วก็ห้าม เอาแบตเตอรี่เนี่ยไปได้รับการกระแทกกระเทือนหรือทำให้มันแตกเนี่ยแค่นี้เองแบตเตอรี่เราเนี่ยก็จะยืดอายุการใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ไปยาวๆเลย นะครับ คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปแน่นอนนะครับโอเคสำหรับตัวแบตเตอรี่ชุดนี้รีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะแพ็คใส่กล่อง ส่งขนส่งเอกชนไปให้ท่านลูกค้านะครับก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรและ ID line 0875414199 เบอร์โทรและ ID line 0875414199 นะครับผมมีขาย ตั้งแต่ขนาด 20 แอมป์ไปจนถึง 300 แอมป์นะครับทั้งระบบ 12 โวลต์ไปจนถึงระบบ 48 โวลต์นะครับติดต่อกันเข้ามาได้มี หลายขนาดหลายรูปแบบนะครับทั้งที่มีเคสหรือไม่มีเคส มือ 1 มือ 2 ก็มีนะครับแต่จริงๆแล้วผมเน้นแบตเตอรี่มือ 1 มากกว่าเพราะว่ามันใช้งานได้ยาวนานกว่าแล้วก็ปัญหาจุกจิกอะไรต่างๆแบตเตอรี่บวมอะไรต่างๆมันก็ ไม่มีเนาะก็ถ้ามีงบประมาณหน่อยผมก็เน้นให้ใช้มือ 1 คุณภาพเกรด A แบบนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ